สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาส่งข่าวสำหรับคนที่อยากจะเล่นแบบหน่วยจริงๆจังๆนะครับ ก็คือผมจะทำการสละหน่วยนี้นะครับ ก็คือสละหน่วยเพชรทีมก็คือจาก หัวหัวหน้าหน่วยนะครับ ก็คือจะ ออกจากหน่วยก่อนนะครับ ก็คือคนที่ยังจะเข้ามาในหน่วยนี้ก็ยังเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ คือหน่วยจะแต่หน่วยจะถูกแขวนนะครับ ก็คือ ผมจะไปสร้างหน่วยใหม่ครับ แต่ผมย้ำว่าผมจะเอาเฉพาะคนที่เล่น กันจริงๆนะครับ เพราะว่าผมต้องการวอหน่วยนะครับ ก็จะไปสร้างหน่วยใหม่ อีก หนึ่งหน่วยนะครับ ทั้งหมดก็มีเพชรทีมอ่ะ จริงๆแล้วก็มีทั้งหมดสี่เพชรอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวชื่อหน่วยใหม่ที่สำหรับใช้สำหรับไปเล่นโหมดออนไลน์โดยตรง คือสำหรับเอาไปเล่นกันแบบทีมจริงๆอ่ะ จะแจ้งอีกทีหนึ่งว่าว่าจะ ชื่อหน่วยอะไรยังไงสัญลักษณ์แบบไหนยังไงนะครับ ก็ ถ้าใครที่ สนใจก็อยากจะลองเข้าหน่วยที่ที่แบบเล่นกันจริงจังนะครับ แต่ย้ำขอเป็นคนไทยครับ เพราะว่าถ้าชาวต่างชาติก็ได้ครับ ที่ที่พูดภาษาไทยออกหรือว่าอ่านภาษาไทยได้บ้าง เล็กน้อยก็โอเคก็ก็เล่นกันได้ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยแท้อะไรอย่างนี้ไม่ใช่ครับ ก็คือผมต้องการคนที่วอหน่วยจริง แต่ถ้าชาวต่างชาติดูแล้วเอ่อ อาจจะอยากเล่นก็ก็เข้ามาได้ครับ ไม่ว่ากัน ก็คือมันมีปัญหาตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือเนี่ยมันมีสองชื่อเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยสองชื่อด้านล่างเนี่ยเอ่อลำดับที่ยี่สิบเก้ากับสามสิบนี่ครับดู คือมันคนคนเดียวกันนะครับเอ้ยยี่สิบแปดกับสาม ยี่สิบแปดกับยี่สิบเก้าครับ คือคนคนเดียวกัน เนี่ยครับ ซึ่งออกจากหน่วยไปแล้วนะครับ ออกจากหน่วยไปนานแล้วนะครับสายชั้นเจ็ดชุดโรมันใช่ไหมครับ ชื่อแบทแมนเหมือนกันครับ แล้วก็มาอีกหนึ่งตัว คนคนเดียวกันครับ อืม เห็นไหมครับ ไม่สามารถนำออกจากหน่วยได้ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับหน่วยเพชรทีม อ่า ผมก็เลยว่าจะออกไปสร้างอีกหนึ่งหน่วยครับ แต่หน่วยนี้ก็ไม่ได้ยุบนะครับ แต่ว่า ก็จะไม่มีหัวหน้าหน่วย ก็คือแค่ แขวนหัวหน้าหน่วย เพราะว่าเกมนี้มันไม่สามารถจะแต่งตั้งใครเป็นหัวหน้าหน่วยได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดหัวหน้าหน่วยออกไปก็คือเหมือนสละหน่วย หน่วยก็ถูกแขวน ทุกคนก็ เข้าออกแต่สัญลักษณ์ก็จะเปลี่ยนไม่ได้อีกเลยนะครับ แต่คนที่อยากจะเล่นแบบโหมดออนไลน์จริงๆก็ตามไปที่หน่วยใหม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งเพื่อลงว่า ผมจะไปสร้างหน่วยชื่ออะไรครับ ก็คงกำลังรอตัดสินใจอยู่กันนี้ก็กำลังคุยกับน้อง อีกคนหนึ่งเนี่ยครับ คนนี้ครับที่เวลร้อยยี่สิบนะครับที่กำลังออนอยู่เนี่ย ว่าเราจะเอาหน่วยไหน ก็คือคนที่เล่นอยู่ในหน่วยหน่วยเนี้ย ถ้าอยากจะเล่นจริงๆตามไปที่หน่วยใหม่นะครับ เพราะว่าผมต้องการคนที่ออนจริงๆครับ เวลานัดวอกันไอ้นัด เล่นหน่วยมันจะสนุกครับ เพราะว่า อัปอัปเดตใหม่นี่มันจะมีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการวอหน่วยด้วยนะครับ ก็เลยผมเลยทำการเตรียมเตรียมตัวรอเลย ก็ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ หรือไม่ก็ติดต่อไว้ติดต่อผมที่ Facebook ก็ได้ครับ ที่อ่า เพชร ใจดีๆนะครับ หรือว่าที่เพจ เอ็ม ซี ห้า เอ็ม ซี ห้า นะครับ เพชรผู้เด่นเก้าสิบเก้า ก็ได้ครับ ในเพจก็ก็เข้าไป คอมเมนต์ได้ครับ ว่าว่าจะ ใช้ชื่ออะไรยังไง เดี๋ยวผมจะนำรูปไปลง ที่เพจด้วยครับ แล้วก็มีน้องโหรอตอบคำถามอยู่ในเพจนั้นด้วยครับ คือเพชร เพชรหัวเด่นเก้าสิบเก้าครับ เพจ เอ็ม ซี ห้า เพชรหัวเด่นเก้าสิบเก้า ก็ เดี๋ยวยังไงจะแจ้งอีกทีครับผมครับ สวัสดีครับ